สำนักข่าวธรรมนำโลก YouTube สุขใจที่ได้ดูเสนอ การประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ครั้งที่ 1/2564 ในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมธรรมสภา วัดพระวรราชาทินัดดามาตุ ตำบลหนองย่างทอย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 โดยในที่ประชุมได้เลือกตั้งคณะกรรมการบริหารสมัชชาสงฆ์ไทยในเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ได้มีมติให้พระเดชพระคุณพระภาวนามังคลาจารย์วิ เจ้าวาดวัดพระวรราชาทินัดดามาตุ เป็นประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในเขตบริหารพิเศษฮ่องกง
นิมนต์ท่านพระมหาภานุพงศ์ทิตาวงโส ได้อ่านรายนามผู้เข้าร่วมประชุม ครับ
รายนามผู้ร่วมประชุมสมัชชาสงฆ์ในเขตบริหารพิเศษฮ่องกง พระศรีสิทธิวิเทศ พระภาวนามังคลาจารย์ พระญาณวชิรวงศ์ พระครูสถิตธรรมวิเทศ พระครูปลัดสุทธิวัฒน์ พระครูสุตตกิติวรวัฒน์ พระครูวิจิตรวราลังการ พระครู โสภิตสุวรรณภรณ์ พระครูไพศาลธรรมวงศ์ พระครูพิสุทธิรัตนาภรณ์ พระมหาภานุพงศ์จิตตวังโส พระมหาโคสิตปัญญาธโร พระครูปลัดสมชาย ธรรมทีโป พระครูสัพพสุนทร พระมหาณัฐวุฒิ ทิตธรรมโม พระครูวินัยทร อานนท์ณัฐ ชุตินทโร พระปฏิการธวัชชัย ธนปัญโย พระครูสรวิชัย พระปฏิการจักรพงษ์จันทสุวรรณโน พระครูปลัดมิตรสุจิตโต พระครูกิติ โชติคุณกิติปาโร พระครูปลัดนิรันดร์อภินันโท พระครูสถิตอาภากร พระสุภานุวงศ์ธรรมจาโร พระสมภารสุธรรมโม พระมหาสุบินกุศลจิตโต ท่านอัครชัยได้ธัญญาผล ดร.อภิวัฒน์เศรษฐีรุ่งโรจน์ คุณวัฒนพัฒน์อินวัน พระมหาพิเชษฐานวีโร บัดนี้ได้เวลา ที่จะได้ เริ่มวาระการประชุม สมัชชาสงฆ์ไทยในเขตบริหารพิเศษฮ่องกงครั้งที่ 1/2564 ณ ห้องประชุมธรรมสภาวัดพระวรราชาทินัดดามาตุ ตำบลหนองย่างทอย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ กราบอารัธนาประธานในพิธีกล่าวเปิดการประชุม
วันนี้ ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษ เพราะว่าประชุม ในช่วงของ สถานการณ์โควิด ซึ่งการทำงาน ของสมัชชาสงฆ์ไทยในเขตพิเศษฮ่องกงนั้น เป็นที่ชื่นชม เป็นที่ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ถือว่า เป็น สมัชชาเป็นกลุ่ม ใหม่ ซึ่งมีวัด ใน ฮ่องกง หลายวัดด้วยกัน ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็ถือว่า คณะสงฆ์พระธรรมทูต ในนั้นถือว่า ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะต้องส่งเสริม แต่ส่งเสริมกัน เพื่อที่จะให้สร้างวัด ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ไป ให้ชาวเอเชียเรา ชาวจีน หรือว่ารักษา ศรัทธาของ ชาวไทยที่อยู่ในฮ่องกงนั้น ฉะนั้นวันนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มาปรึกษาหารือกัน โดยมีพระเดชพระคุณพระภาวนามังคลาจารย์ประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในฮ่องกง เป็นประธานพร้อมกับท่านเจ้าคุณศรีสิทธิประเทศ ซึ่งเป็นที่ปรึกษา สมัชชาสงฆ์ไทยในฮ่องกง ก็จะขอเปิดประชุม ก่อนและก็ว่ากันไปตามวาระเลยนะครับ
วาระที่ 2 เรื่องรับรองการประชุมครั้งที่แล้ว วาระที่ 3 เรื่องสืบเนื่องจากการประชุมครั้งที่ 1/2563 วาระที่ 4 เรื่องเสนอเพื่อพิจารณา
เดี๋ยวครับใจเย็นๆหายใจไม่ทัน คือวาระที่สองนะครับเรื่องรับรองการประชุมที่ผ่านมา ก็ให้ ทุกท่านเปิดที่หน้า5แต่ต้องอ่านมันจบนะครับหน้า5
เรื่องรายงานการประชุมสมัชชาสงฆ์ในเขตปกครองพิเศษฮ่องกงครั้งที่ 1/2563
ไม่ต้องอ่านมันจะยาว นะครับ วาระที่หนึ่งเรื่องประธานแจ้งเพื่อทราบ วาระที่สอง เรื่องรายงานประชุมครั้งที่ผ่านมาแล้ววาระที่สามสืบเนื่อง วาระที่สี่เรื่องเพื่อทราบ 4.1 กำหนดการใช้จ่ายเงิน ถูกต้องไหมครับ ถ้าไม่ถูกต้องก็ชี้แจงว่าไม่ถูกต้อง ถ้าไม่มีอะไรก็วาระที่ 5เพื่อพิจารณา ถ้ามีอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ขัดแย้งก็ให้แก้ไขก็ว่ากันไปเลยนะครับ 6.2 ค่าใช้จ่ายบำรุงสำนักงาน 6.3 แสดงมุทิตาสักการะ สมเด็จมหาธีราจารย์ ปิดประชุม สองทุ่มสามสิบ นาที มีอะไรแก้ไขในนี้ไหม
มีแก้ไข 5.3
5.3 แก้ไข
5.3 แก้ไขก็คือ ตอนนี้มองโกเลียเนี่ยเขาไม่เข้าในเอเชียตะวันออก แล้ว มองโกเลียเหรอครับ ใช่ มองโกเลียก็แยกมาเข้าในเอเชียตะวันออก แล้วก็ไต้หวันทางวัดนี้เขาไม่เข้ากับสมัชชาใช่ไหมล่ะ ทีนี้แต่ปักกิ่งก็เข้ากับจีน นะครับในวาระ 5.3 ในเรื่องที่ เสนอวัดในการดูแลสมัชชา สงฆ์ไทยในฮ่องกงมีวัด 6 วัด ก็มี ที่เพิ่มเข้ามาก็คือในเสนอครั้งที่แล้วคือมองโกเลีย 1 วัด ไต้หวัน 2 วัด ทีนี้ก็ขอแก้ไขเป็นไต้หวันเขาขอไม่เข้ากับสมัชชา เขาขอปกครองตนเองของเขาอยู่ในประเทศไต้หวันของเขา ส่วนมองโกเลียก็ขอเข้าใน สหภาพพระธรรมทูตในเอเชียตะวันออก ซึ่งได้ มีการก่อตั้งขึ้นมาใหม่ ซึ่งได้ แยก วัดในเขต ของเอเชียตะวันออก ซึ่งประกอบไปด้วยจีน เกาหลีใต้ เวียดนาม แล้วก็ มองโกเลีย 4 ประเทศ รวมเป็น 1 สหภาพ นะครับ แล้วก็มองโกเลียอีกประเทศหนึ่งเป็น5 ประเทศ นะครับ อยู่ในเอเชียตะวันออกก็ขอแจ้งในที่ประชุมให้ได้รับทราบนะครับ ส่วน วาระอื่นๆในการรับรองรายงานสมัชชามีอะไรจะแก้ไขไหม ถ้าไม่มีก็ให้ถือว่า รับรองรายงานการประชุม ครั้งที่ผ่านมานะครับ ก็จะได้เข้าสู่ การประชุมในวาระต่อไปครับ
วาระที่ 3 เรื่องสืบเนื่องการประชุมครั้งที่ 1/2563 ไม่มีนะครับ วาระที่ 4 เรื่องเสนอเพื่อพิจารณา 4.1 เรื่องร่างระเบียบข้อบังคับสมัชชาสงฆ์ไทยในเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ปี 2514 แก้ไขเพิ่มเติมปี 2512 เอกสารประกอบอยู่ที่หน้า 8 ครับ
มีแต่เขา ปี 62 แก้ไขเพิ่มเติม 64 64 ไปแก้ไขเพิ่มเติม 62 จะไปแก้ไขยังไงพ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติม3ก็พ.ศ. 2535 อันนี้พ.ศ. 2535 ไปแก้ไขเพิ่มเติม 2505 อย่างเงี้ย กฎหมายมันจะไปแก้ไขยังไง มันก็ต้องเป็นพ.ศ. 2562 แก้ไขเพิ่มเติม 64 อันนี้แก้ซะ
เอกสารหน้า 8ตรงไหนอาจารย์
ครับดูเอกสารหน้า 8 นิมนต์ดู นะครับ
เพราะฉะนั้นก็จะได้แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ระเบียบข้อบังคับสมัชชาสงฆ์ไทย ในเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ว่าด้วยการปฏิบัติศาสนกิจพระธรรมทูต พ.ศ. 2564 แก้ไขเพิ่มเติม อันนี้ก็คงน่าจะเปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมก็คือ
2562
2562 นะแก้ไขเพิ่มเติมโดย 2564 นะฮะ เพื่อให้การปฏิบัติศาสนกิจของพระธรรมทูตไทยในเขตบริหารพิเศษฮ่องกง สาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม เป็นประโยชน์แก่คณะสงฆ์และพระพุทธศาสนา คณะพระธรรมทูตที่ปฏิบัติศาสนกิจ ในเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ได้ประชุมร่วมกันเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2564 ณ วัดพระวรราชาธินัดดามาตุ ตำบลหนองย่างทอย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ จึงร่วมกันวางระเบียบข้อบังคับสมัชชาสงฆ์ไทย ในเขตบริหารพิเศษฮ่องกงดังต่อไปนี้ ข้อ 1 องค์กรนี้มีชื่อว่าสมัชชาสงฆ์ไทยในเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ข้อ 2 ระเบียบข้อบังคับนี้มีผลบังคับใช้ ตั้งแต่วันที่ประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในเขตบริหารพิเศษฮ่องกงลงนามเป็นต้นไป ข้อ 3 สมัชชาสงฆ์ไทยในเขตบริหารพิเศษฮ่องกง มีชื่อภาษาอังกฤษว่า The Council of Thai
เอาอย่างนี้ดีกว่านะ พูดว่า ข้อ3ก็ผู้เข้าประชุมอ่านเองเถอะ มันจะได้ง่ายนะใครแล้วใครจะแก้อะไรก็ว่ากันไปอ่านช้าๆว่าข้อ3นะครับ
จะได้เรียน
ข้อ4อย่างเงี้ย นะจะได้ไม่ให้เสียเวลา
อ่านข้อ 3 ครับ นิมนต์สมาชิกที่เข้าประชุมอ่านเองครับ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระสัทธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมบูชาพระอริยสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโอกาสท่านพระเถรานุเถระทุกรูปทุกท่านทุกองค์ วันนี้นับว่าได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระญาณวชิระวงศ์ซึ่งเป็นเลขานุการ ผู้กำกับประธานพระธรรมทูต แล้วก็ ขออนุโมทนาขอบคุณพระเดชพระคุณพระศรีสิทธิวิเทศ ซึ่งเป็น ที่ปรึกษา สงฆ์ไทยในเขตปกครองพิเศษที่สุดก็ขอ ขอบคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอศรีเทพ ซึ่งมาร่วมในประชุมแล้วก็ขอขอบคุณท่านพระเถรานุเถระทุกรูปทุกองค์ตลอดจนเจริญพรถึงคุณโยมที่มาร่วมประชุมในวันนี้ขออนุโมทนาและขอบคุณทุกท่าน ขอเจริญพร
การสมัชชาสงฆ์ไทยในเขต บริหารพิเศษฮ่องกง รูปที่หนึ่ง ท่านเตรียม การเตรียมเอกสารเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ต้องใช้เวลาต้องใช้สมองเรียกว่ามันสมอง ก็อยากจะ นิมนต์ท่าน ได้พูดคุยกับ ญาติโยม ที่กำลังรับชมรายการอยู่ในขณะนี้ เกี่ยวกับการจัดประชุมครั้งแรก ของสมัชชาสงฆ์ไทย ในเขตบริหารพิเศษฮ่องกงพูดถึงว่าปัญหาอุปสรรคและกิจการที่ว่าจะได้ดำเนินการต่อไปเพื่อความมั่นคง ของงานเผยแผ่ พระธรรมทูตในต่างประเทศโดยเฉพาะในสาย บริหารพิเศษฮ่องกงขอกราบนิมนต์ครับ
พร ท่านสาธุชน พุทธบริษัท ทั้งชาวไทย และชาวต่างประเทศ โดยเฉพาะ ในเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ซึ่ง วันนี้ ถือว่า เป็นการประชุมสามัญประจำปี 2564 เนื่องจากสถานการณ์โควิด อย่างที่เราท่านทั้งหลายทราบกันแล้วนั้น ส่วนพระสงฆ์ หรือว่าพุทธศาสนิกชน ที่อยู่ในเขตบริหารพิเศษฮ่องกง วันนี้ก็เข้าประชุมผ่านระบบ ออนไลน์ หรือว่าประชุมผ่านระบบซูม ส่วนพระสงฆ์ พระธรรมทูต ที่ไม่ได้เดินทางไป ปฏิบัติศาสนกิจในต่างประเทศ ก็วันนี้มาร่วมประชุมกันณวัดพระวรราชาทินัดดามาตุแห่งนี้ ซึ่งตามระเบียบวาระการประชุมในวันนี้ ก็ มีการเสนอแต่งตั้ง ทั้งประธาน รองประธาน เลขาธิการขึ้นมา เพื่อจะให้การดำเนินงานกิจการ ของสมัชชาสงฆ์ไทยในเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ดำเนินต่อไป อย่างที่ พระเดชพระคุณพระครูสถิตธรรมวิเทศท่านได้กล่าวไว้ ตั้งแต่เริ่มประชุม ผ่านระบบ ของพระเดชพระคุณก็ดี หรือว่าที่ประชุมผ่านระบบของสมัชชาสงฆ์ก็ดี ก็เรียกว่า ทำให้การเผยแพร่พระพุทธศาสนา ในต่างประเทศ ยังดำเนินการไปได้ แต่ส่วนในส่วนของพระสงฆ์ ในช่วงนี้อาจจะไม่ได้ดำเนินทางไป ในต่างประเทศเท่าที่ควร ก็อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนั้น ดังนั้นการประชุมวันนี้ถือว่าเป็น เรื่องสำคัญ ที่จะทำให้การเผยแพร่พระพุทธศาสนา ดำเนินการต่อไป ผมในฐานะ รองเลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ก็ขออนุโมทนา ขอบคุณ ขอบใจ แล้วก็อนุโมทนาในสายศรัทธาของท่านสาธุชนชาวต่างประเทศ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศก็ดี ที่ได้ช่วยกันสนับสนุนทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทำให้พระศาสนาของเรานี้เผยแพร่ออกไปอย่างกว้างไกล ดังนั้นท้ายที่สุดนี้ ขออ้างอิงพระคุณพระศรีรัตนตรัย ซึ่งมีพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะเป็นต้นเป็นประธาน จงอำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย ประสบแต่ความสุข ปราศจากโรคาพยาธิ มีความสวัสดีตลอดปีและก็ตลอดไป ขอเจริญพร
สาธุ สา
สา
ธุ
ธุ
อนุโมทามิ